สวัสดีค่ะ มาพบกับตอนที่สองของเรื่อง รักร้อนซ่อนเสน่หากามเทพลวงกันนะคะ ในคฤหาสน์อันใหญ่โตดูโอโถง แต่ภายในนั้นดูร้อนราวกับไฟลุกไหม้ เมื่อเมียทั้งสองของจาตุรน ต่างสาดทอกันด้วยถ้อยคำที่เชื่อเฉือน คงจะมีเพียงแค่โสภิตา เมียคนที่สามที่คอยห้ามปรามศึกด้วยความถ่อมตน เมื่อตอนนี้พันนีได้เปิดศึกความร้อนนี้แล้ว คุณพี่คะ คุณพี่ไม่เคยไว้หน้าดิฉันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ไหนก็ตาม แล้วทำไมฉันต้องไว้หน้าเธอล่ะพันนี ก็ยังไงฉันก็เป็นน้องของคุณพี่ แล้วก็เป็นเมียของคุณลนนะคะ ใช่ เธอเองก็ควรสำเนียกว่าเป็นน้องสาว และน้องสาวก็ไม่ควรมาแย่งผัวของพี่สาวตัวเอง และที่สำคัญก็ไม่ควรปล่อยให้มันเลยเถิดจนมีลูกขึ้นมาแบบนี้ ลำไพเหลือบมองชายหนุ่มที่แต่งตัวเซอร์เซอร์ ผมเผ้าพลุงพลังไม่เอาการเอางานที่กำลังคีบซิก้าอยู่ที่บันได คุณพี่มองลูกชายดิฉันแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ จะหมายความว่ายังไงก็คิดเอาเองเถอะ ฉันไม่สงสัยเลยนะ เพราะนอกจากเธอจะสอนตัวเองไม่ได้แล้ว ก็ยังสอนลูกไม่เข้าท่าอีก อายุอานามก็น่าจะมีครอบครัวได้อยู่แล้ว แต่ก็ยังเรียนไม่จบเลย ก็พ่อรวยสักอย่างครับ จะดิ้นรนไปทำไมล่ะครับแม่ใหญ่ นี่ช่วยเข้าใจสมัยนะนายพสุดที่บอกว่าพ่อเธอรวยเนี่ย ถ้าไม่ทำการทำงาน ก็ไม่สามารถมีเงินได้ขนาดนี้หรอกนะ เธอลองถามแม่เธอดูสิ ว่าตอนที่พ่อของเธอเป็นศูนย์ แม่เธอเคยมองเหลียวหลังมาบ้างไหม เนี่ย ถ้าหากว่าคุณจตุรนต์ไม่รวย ไม่มีฐานะ เธอก็ไม่คิดที่จะมองหรอกพันนี คุณพี่ พันนีมองหน้าพี่สาวยังไม่พอใจ ลำไพก็ประสานสายตา ตอนนี้ดวงตากลมสวยนั้นเบิกกว้างแทบจะถลนออกมาด้วยความเครียดแค้น พอแล้วแม่ อย่าไปต่อความยาวสาวความยืดกับแม่ใหญ่เลย หัวงอกเกือบทั้งหัวแล้ว ความคิดก็คร่ำครึเป็นธรรมดาแหละ พระสุด แกกล้าดียังไงมาว่าฉัน ก็แม่ใหญ่มาว่าผมกับแม่ก่อนทำไมล่ะ ฉันไม่ได้ว่า ฉันแค่พูดตามที่เห็น แล้วมีอะไรมาเถียงฉันได้บ้างล่ะที่ฉันพูดมาเนี่ย พอพอพอ ผมขี้เกียจจะพูดด้วยละ เสียเวลา แม่โอนตังมาให้ผมสักห้าหมื่นนะ ผมจะออกไปข้างนอก จะไปไหนล่ะลูก อย่าไปเลยนะ แม่เป็นห่วง เลิกเที่ยวได้แล้ว ไม่อะ อยู่บ้านมันน่าเบื่อ ฟังเสียงนั่นเสียงนี่หนวกหู ผมไปละ แม่อย่าลืมโอนให้ผมด้วยนะ ว่าแล้วพระสุดก็ขับรถสปอร์ตคันหรูบึ่งออกไป ส่วนพระกิจได้ยินเสียงโวยวายจากห้องรับแขก เขาจึงรีบวิ่งออกมาดู อ้าวพจน์ เมื่อกี้เสียงใครเถียงกันน่ะ น่าจะเป็นเสียงแม่ใหญ่กับคุณนายรองนะครับ แล้วก็น่าจะมีคนก็น่าจะเป็นคุณพระสุด แล้วมีเรื่องอะไรกัน ก็น่าจะเป็นเรื่องของคุณพระสุดนั่นแหละครับ พี่พระกิจ พจน์จะสนิทกับพระกิจมากกว่าพระสุดเพราะคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องมากกว่า งั้นไปดูกัน ว่าแล้วพระกิจก็วิ่งนำออกไป แม่ น้าพันนีมีอะไรกันหรือเปล่าครับ ก็แม่เธอนะสิพระกิจบ่นอยู่นั่นจนตาพระสุดออกจากบ้านไปเลยเนี่ย แล้วเธอเลี้ยงลูกยังไงเธอเลี้ยงไม่ดีเองนะจะมาว่าฉันไม่ได้หรอก คุณพี่ พอเธอค่ะคุณลำไพคุณพันนีโสภิตาออกมาห้ามศึกสายเลือดเหมือนเคย ฉันจะไม่ยุ่งกับเธอและลูกเลยนะถ้ามันรู้จักล่ำเรียนและไม่เกาะเป็นปิงแบบนี้ จะเกินไปแล้วนะคะคุณพี่ เออคุณแม่ครับเราไปข้างบนกันเถอะนะครับ ภกิจพูดแล้วก็โอบลำไพเพื่อที่จะพาขึ้นไปบนห้องนอน แล้วนี่คุณพ่อไม่อยู่เหรอครับ พ่อแกน่ะเหรอ อยู่ก็ไม่เคยติดบ้านหรอกชอบเหลือเกินหาเศษหาเลอเนี่ย นี่โสภิตาฉันให้เธอมาดูแลคุณพี่ทำไมยังปล่อยออกไปอีก คุณลน ท่านไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางหรอกนะคะคุณลำไพเห็นบอกว่าวันนี้คุยงานกับลูกค้าต่างชาตินะคะ ท่านก็น่าจะกลับมาดึกๆหน่อยคุณลำไพอย่าระแวงไปเลยนะคะเดี๋ยวจะมีปากเสียงกันอีกโสภิตากล่าวเตือนเธออยากให้บ้านหลังนี้มีความสงบบ้างตั้งแต่อยู่มาไม่เสียงหนึ่งก็เสียงหนึ่งที่ดังราวกับกองศึกเสมอ พจน์พาคุณพนีไปพักผ่อนหน่อยลูกไป ไม่ต้องมาแตะต้องฉันทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละออกไป พันนีสะบัดตัวออกเมื่อโสภิตากำลังจะประคองให้นั่งโซฟาโสภิตาได้แต่ก้มหน้าอย่างเจียมตัวตอนนี้ลำไพได้ขึ้นไปแล้วเหลือเพียงพันนีที่นั่งกังวลใจอยู่เบื้องล่าง เธอเป็นห่วงลูกชายกลัวจะเตลิดไปไกลและไม่กลับมาอีก ทางด้านพสุดเมื่อออกไปแล้วก็ดิ่งตรงไปยังไนท์คลับทันที น้องไมค์วันนี้มาดูแลพี่หน่อยสิจ๊ะ เมื่อไปถึงเขาก็คว้าสาวฮอตประจำคลับมานั่งบนตักแล้วคลอเคลียอยู่ไม่ห่าง วันนี้มาแต่หัววันเลยนะคะคุณพสุด เบื่อที่บ้านน่ะเลยอยากจะออกมาหาความสุขข้างนอก งั้นน้องไมค์ช่วยคลายเครียดให้นะคะ ว่าแล้วเธอก็ดึงคอเขาเข้ามาจูบอย่างเร่าร้อนด้วยความใคร่ วันนี้ขอมีความสุขก่อนนะเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เขาโบกมือให้กับเพื่อนที่เป็นเจ้าของคลับแล้วก็อุ้มหญิงสาวขึ้นห้องไป เมื่อถึงบนห้องเสียงแห่งกามารมณ์ได้ดังขึ้นเคล้ากับเสียงเพลงที่เปิดกระหึ่มอยู่ในห้อง ชายหญิงผลัดกันบรรเลงเพลงรักอย่างหวานชื่น ตอนนี้ความร้อนแรงของเสียงเพลงยังไม่เท่าความเร่าร้อนเท่าไฟแห่งราคะ พระสุดตักตวงความหวานหอมของหญิงสาวไว้จนหมดสิ้น คลื่นเสน่หากระหน่ำซัดไม่หยุดหย่อน เพลิงราคะที่ปะทุก็โหมแรงขึ้นจากนั้นก็ค่อยๆแผ่วเบาลง ค่ำคืนอันสุดแสนเร่าร้อนทำให้พระสุขคลุกอยู่กับกามารมณ์จนรุ่งสาง เช้าวันเดียวกัน ภกฤษก็ได้เข้าทำงานเป็นประธานบริษัทต่อจากจาตุรนต์ที่เลื่อนเป็นที่ปรึกษา เขาเชื่อมั่นว่าลูกชายคนนี้สามารถสานต่อกิจการของเขาให้รุ่งโรจน์ได้ในอนาคต และอีกหนึ่งความหวังที่เขาจะปลูกปั้นนั่นก็คือ พจน์ ลูกชายของจาตุรนต์ที่เขารักและเอ็นดูมากอีกคน เขาวางไว้ว่าอีกสามปี เมื่อพจน์เรียนจบ เขาจะให้ฝึกงานและทำงานในตำแหน่งรองประธานบริษัท วันเวลาผ่านไป ภกิจสามารถเป็นประธานบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ และมากไปด้วยฝีมือ และเขาก็เห็นแววของน้องชายอย่างที่พ่อพูดไว้จริงๆ เมื่อผ่านวันเป็นเดือน ผ่านเดือนเป็นปี เมื่อตะวันคล้อยลับสลับกับแสงจันทร์ วันเวลาผ่านผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพียงชั่วครู่ก็ผ่านไปถึงสามปี และพจน์ก็เรียนจบ เขาจึงเข้าทำงานที่บริษัทในทันที ภกิจดีใจมากที่น้องชายคนเก่งของเขาจะเข้ามาช่วยสารงานต่อ เขาจึงจัดแจงห้องทำงานและเลขาให้กับพจน์ทันที คุณพราว ผมจะให้คุณมาเป็นเลขาของรองประธานบริษัทคนใหม่นะ ด้วยความยินดีค่ะคุณภกิจ คุณช่วยสอนงานคุณพจน์หน่อยนะ แต่ผมเชื่อว่าเขาจะเรียนรู้งานได้ในไม่ช้า ได้ค่ะคุณภกิจ พราวพิไลตอบรับประธานบริษัท เธอทำงานที่นี่มาสองปีแล้ว ถือว่าเป็นมือขวาของภกิจก็ว่าได้ เขาจึงเชื่อมั่นให้พราวพิไลมาเทรนงานให้กับพจน์ แต่ผมขอรบกวนคุณดูแลห้องทำงานให้คุณพจน์ด้วยนะครับ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเรียบง่าย สุขุม สุภาพ และรักสะอาด ผมให้โจทย์คุณแค่นี้นะคุณพราว ผมเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำให้คุณพจน์ประทับใจได้ ดิฉันจะพยายามนะคะ พราวพิไลจัดห้องสไตล์โมเดิร์นที่มีความเรียบหรู ดูสะอาดตา เมื่อพจน์เข้ามาทำงานในวันแรก เขาก็ชื่นชอบมันมาก พี่ภกิจ ห้องสวยมากเลยครับ ฝีมือคุณพราวน่ะ นี่คุณพราวเลขาของพจน์นะ ภกิจกล่าวแนะนำ สวัสดีครับคุณพราว ห้องสวยมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นธุระให้กับผม ยินดีมากๆเลยค่ะคุณพจน์ พราวดีใจนะคะที่คุณพจน์ชอบ พราว เอ่อ พราวพิไลค่ะ ทำหน้าที่เป็นเลขาของคุณนะคะ มีอะไรสามารถบอกพราวได้ทุกเมื่อนะคะ รอยยิ้มหวานๆนั้นทำให้ชายที่ไม่มีหัวใจรู้สึกระทึกอยู่ในใจแปลกๆ คุณ คุณพจน์คะ พราวพิไลเรียกพจน์เมื่อเห็นชายหนุ่มมองหน้าเธอแล้วก็ยิ้มค้างอยู่อย่างนั้น คุณพจน์จะดูเอกสารก่อนไหมคะ พราวจะไปเอามาให้ค่ะ อ๋อ เออครับ ได้ครับคุณพราวยกมาวางไว้ที่โต๊ะได้เลยนะครับ ค่ะ พราวพิไลรับคำแล้วเอาเอกสารกองหนึ่งมาวางไว้ จากนั้นเธอก็ยืนอยู่ห่างๆ รอคอยคำถามเมื่อเขาสงสัย คุณพราวครับ เอกสารนี้ผมว่าตัวเลขมันดูพิกลนะครับ อ๋อค่ะ ในโปรเจกต์นี้มีส่วนที่เกินงบเข้ามาค่ะ เราจึงต้องจัดสรรส่วนต่างเพื่อให้งานเดินต่อ และเมื่อเปิดตัวโปรเจกต์ก็ต้องทำโฆษณาเพิ่มเพื่อประชาสัมพันธ์มากกว่าเดิมค่ะ ก็ช่วงนั้นเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็เลยจะต้องทุ่มเงินเยอะหน่อย ก็เลยทำให้งบประมาณ error ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังคงทำต่อเนื่องนะคะ เพื่อยืดระยะเวลาให้ยาวขึ้น และเพิ่มโปรโมชั่นต่างๆเข้ามาค่ะ แต่นี้ก็ยังทำให้ปิดโครงการไม่ได้นะคะ เพราะเรายังไม่เห็นผลกำไรเท่าที่ควรนะคะ คงจะต้องใช้เวลาสักพักสำหรับโครงการนี้ค่ะ อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดูจากการล่วงเวลานี่น่าจะนานพอสมควรนะครับ ถ้าหากเราปรับกลยุทธ์ให้เป็นเชิงรุกมากกว่าเดิม ปรับโครงการให้เข้ากับผู้คนที่หลากหลาย ไม่จำเพาะแค่ที่มีอยู่ คุณว่ามันน่าจะรุดหน้าไปกว่าเดิมไหมครับ อืม ดิฉันก็เห็นด้วยกับคุณพลนะคะ ถ้าหากเราพัฒนาโปรเจกต์ให้ใหม่กว่าเดิม ให้ไกลกว่าเดิม ก็น่าจะมีคนสนใจมากขึ้น และปิดโปรเจกต์เร็วขึ้นค่ะ น่าสนใจนะคะคุณพจน์ งั้นผมรบกวนคุณพาวทำการบ้านต่อยอดสักนิดนะครับ แล้วผมจะเอาเข้าที่ประชุมใหญ่ ได้ค่ะคุณพจน์ บางครั้งความเก่าก็ไม่ได้แปลว่าล้าสมัยเสมอไป หากสินค้าถูกใส่ความคลาสสิกแบบสมัยนิยมเข้าไป คนหลากหลายรุ่นที่มีกำลังทรัพย์พอก็อาจจะสนใจหันมาจับต้องก็เป็นได้ พราวพิไลเสนอการพัฒนาโปรเจกต์ไปหลายครั้ง แต่บอร์ดไม่ค่อยมีใครสนใจหันมาจับโครงการเก่า หลายครั้งเกือบพับโครงการ เมื่อพจน์เข้ามาเป็นกระบอกเสียง เสียงของเขาน่าจะช่วยขับเคลื่อนไปได้ไม่ยาก ทั้งคู่ทำงานเข้าขากันมาก พจน์เองก็แอบประทับใจเลยค่ะสาวสวยยังจัง แต่เขาไม่กล้าพอที่จะเปิดใจ และตัวพาวพิไลเองก็มีคนรู้ใจอยู่แล้ว วันนี้กลับยังไงครับคุณพาว แฟนมารับนะคะ แฟนคุณพาวน่ารักจังเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ เออ แล้วคุณพจน์ไม่คิดจะสนใจใครบ้างเหรอคะ ไม่นะครับ ยังไม่มีใครเข้าตา และอย่างผมก็ยังไม่อยากมีความรัก ทำไมล่ะคะ หนุ่มหล่อครบเครื่องอย่างคุณไม่น่าจะมีใครปฏิเสธนะคะ เขาได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไร เพราะแม้แต่แม่ของเขาเองก็ยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ด้วยซ้ำ คนส่วนใหญ่มักจะรู้แค่ว่า เขาเป็นลูกของจาตุรนต์และแม่ใหญ่เท่านั้น เพราะลำไพมักจะบอกใครต่อใครว่า ลูกทั้งสามเป็นลูกชายแท้ๆของเธอ แต่พักหลังเมื่อพระสุททำตัวสำเร็จเทเมา เธอมักจะแก้ข่าวว่า คนกลางคือเด็กที่รับมาเลี้ยง ไม่ใช่สายเลือดของเธอโดยตรง ดังนั้นคนภายนอกจึงเข้าใจว่า พจน์คือน้องชายแท้ๆของภกิจ ที่เกิดมาในครอบครัวที่แสนอบอุ่น นี่มันก็เริ่มมืดแล้วนะคะคุณพาว รีบกลับเถอะครับ เดี๋ยวแฟนจะรอนาน ค่ะ ดิฉันไปก่อนนะคะคุณพจน์ พรุ่งนี้เจอกันนะครับ พจน์กล่าวทิ้งท้ายก่อนที่พาวพิไลจะเดินคล้อยหลัง เกิดมาไม่เคยมีใครถูกใจ พอมีใครสักคนที่ตรงตามปรารถนา เขาก็ดันมีแฟนเสียแล้ว พจน์คร่ำครวญอยู่กับตัวเอง เขามองผ่านกระจกบนห้องทำงาน เห็นพราวนั่งกอดเอวชายหนุ่ม แล้วรถก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไป จะทำยังไงให้หักห้ามใจจากพาวพิไล เขาพึมพำกับตัวเอง ตลอดระยะเวลาในการทำงานร่วมกันสองปี เขาแอบประทับใจเธอเสมอมา วันหนึ่งพจน์กับพาวพิไลต้องไปดูงานที่ต่างประเทศเป็นเวลาสองอาทิตย์ หลังจากที่ดูงานเสร็จภายในวันที่สาม พาวพิไลก็เกิดอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชนทำให้หัวของเธอกระแทกพื้น และทำให้เกิดอาการหลงลืม ในตอนที่เธอฟื้นขึ้นมา พจน์จึงแสดงตนว่าเป็นแฟนของเธอ ในวันแรกนั้นเธอไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูด แต่เมื่อผ่านไปสามวัน ความที่เขาจำทุกรายละเอียดของเธอได้ทำให้เธอเริ่มตังหงิดใจขึ้นมา ทั้งคู่จึงเริ่มต้นเส้นทางของความเป็นแฟน พจน์ดูแลใส่ใจพราวทุกอย่าง จนอาการป่วยของเธอเริ่มหาย และเมื่อออกจากโรงพยาบาล เขาจึงพาเธอไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆ เยี่ยงคนรักมาฮันนีมูน ในวันที่เหน็บหนาว เขาโอบกอดเธอท่ามกลางหิมะที่ตกลงมา ความหนาวไม่ทำให้ทั้งคู่สะท้าน แต่รอยจูบแห่งความรักนะสิ ทำให้มันสั่นไปถึงใจ หิมะที่ปกคลุมไปทั่วหย่อมหญ้า ได้โปรยปลายลงมาบนเสื้อคลุมของชายหญิงคู่นี้ไม่หยุด รอยจูบที่ตรึงใจก็ยังไม่แผ่วลง มันวาบวามและสั่นสะท้านไปทั้งใจ คำพูดที่หยาดเยิ้มทำให้พราวพิไลแทบจะปิดปลิว ผมรักคุณนะพราว คำพูดนี้เหมือนเธอได้ยินมาก่อน แต่มันไม่ใช่เสียงนี้ เธอมีอาการปวดหัวขึ้นมาทันที พจน์จึงพาเธอเข้ามาที่ห้อง คุณพราว คุณพักผ่อนเถอะนะ เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำอุ่นมาให้ ค่ะ ขอบคุณนะคะ พราวพิไลจับไปที่หัวที่ปวดร้าวแทบจะระเบิด เมื่อพจน์นำน้ำอุ่นมาให้ เธอก็รีบดื่มให้คลายความเจ็บปวด ดีขึ้นไหมครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณนอนพักผ่อนนะครับ ผมจะเตรียมที่นอนไว้ให้ ขอบคุณนะคะ พราวพิไลถอดเสื้อคลุมกันหนาวออก จากนั้นก็ล้มตัวลงนอน เมื่อพจน์เข้ามาใกล้ๆเธอ เธอจึงดึงเขาไว้ พจน์โอบกอดพราวพิไลจนเธอหลับไปในอ้อมแขน เขาไม่รู้ว่าวันไหนพราวพิไลจะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำเก่าๆ ใจหนึ่งของเขาก็ไม่อยากให้เธอจำอดีตได้ เขาอยากจะเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้เป็นภาพปัจจุบันและอนาคตตลอดไป แต่แล้วรุ่งเช้าเธอก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพราวพิไลคนเดิม เธอตกใจมากที่เธออยู่ในอ้อมกอดของเจ้านาย คุณพจน์คะ คุณพจน์ เธอรีบผุดลุกขึ้นมานั่ง คุณพราว เขามองหน้าเธอสักพัก คุณพจน์มานอนที่นี่ได้ยังไงคะ พราวจำได้ว่า พราวเกิดอุบัติเหตุ เมื่อความทรงจำของหญิงสาวกลับคืนมา เขาจึงต้องกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เออ คุณพราวประสบอุบัติเหตุครับ แล้วก็รักษาตัวหายแล้วครับ อ๋อ เหรอคะคุณพจน์ ขอบคุณมากนะคะ แล้วคุณพจน์มานอนที่ห้องพราวได้ยังไงอะคะ พราวพิไลรีบก้มไปมองดูความเรียบร้อยของตัวเอง อ๋อ เออ คุณพราวอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ คือเมื่อคืนคุณพราวปวดหัวแล้วก็ตัวร้อน เออ มีอาการไม่สบาย ผมก็เลยเข้ามาดูแล แต่ผมไม่ได้ทำอะไรคุณนะครับ อ๋อ ค่ะ ค่อยสบายใจ แล้วนี่วันที่เท่าไหร่แล้วคะ ความซุ่มซ่ามของพราวทำให้เสียการเสียงานเลยอะค่ะ ถ้าเรื่องงานผมจัดการเรียบร้อยแล้วครับ คุณพราวไม่ต้องเป็นห่วง เออ แล้ววันนี้วันที่สิบแปดนะครับ งั้นอีกสองวันเราก็คงต้องกลับแล้วสิคะ เออ ใช่ครับ พราวดีใจจังเลยค่ะ พราวคิดถึงแม่ อยากกลับบ้านไวๆจัง ขอบคุณคุณพลมากนะคะ ที่ดูแลพราว ผมว่าเราไปหาหมออีกทีไหมครับ เพื่อเช็คดูว่าโอเคแล้วหรือยัง ได้ค่ะ เราไปหาหมอวันนี้กันเลยนะคะ ครับ ได้ครับ ทั้งคู่เดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาล อาการความจำเสื่อมชั่วคราวของพราวพิไลได้หายไปแล้ว เธอกลับมาเป็นปกติ ส่วนความทรงจำที่มีกับพจน์นั้น ไม่เหลือแม้แต่เสี้ยวความทรงจำ ทั้งคู่เดินทางกลับมายังประเทศไทย ก่อนขึ้นรถ พจน์ได้หันไปมองพราวพิไลอีกครั้ง พจน์ยังคงดีใจ ที่อย่างน้อยเสี้ยวเวลาหนึ่งเขาก็ได้ดูแลพราวพิไลในฐานะแฟน แม้เธอจะไม่รู้ตัวเลยก็ตาม เมื่อคิดแล้ว เขาก็ยิ้มออกมา รถได้เคลื่อนตัวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาหยุดที่คฤหาสน์ ตอนนี้ที่บ้านกำลังปั่นป่วน เมื่อลำไพมีอาการป่วยที่หมอพยายามรักษายังไงก็ไม่หาย เธอเจ็บออดๆแอดๆมาสักพักใหญ่แล้ว แต่ครั้งนี้อาการของเธอกลับทรุดหนักขึ้นกว่าเดิม และเมื่อตรวจอย่างละเอียดแล้วปรากฏว่าในตัวของเธอมีสารพิษสะสมอยู่ในร่างกาย หมอจึงสั่งให้แอดมิดด่วน ตอนนี้เธออยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ก่อนที่จะเข้าห้อง ไอ ซี ยู เธอได้กำชับหมอว่า คุณหมออย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับใครนะคะ ฉันจะสืบดูว่าใครที่ลอบปองร้ายฉันอยู่ มันคงจะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลแถวนี้ บางครั้งอาจจะใกล้แค่ปลายจมูก เมื่อพูดจบ เธอก็นอนอยู่บนเตียง หมอก็เริ่มรักษาอย่างเร็วพลัน เรื่องราวมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เราไปดูกันนะคะว่ามีผู้ต้องสงสัยคนไหนกันแน่ ที่วางยาพิษแม่ใหญ่อย่างรำไพ และเธอจะกระชากหน้ากากมันได้หรือไม่ เรื่องราวจะจบลงอย่างไร ไปติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ในตอนจบของเรื่อง รักร้อนซ่อนเสน่หา กามเทพลวง ติดตามกันได้ที่ช่องนิยายคลายเหงา by Kawisara นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และรับฟังนิยายเรื่องอื่นๆในช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ